ชั่วเลย โจ้
นี่นี่นี่ นี่เป็นผลนะ
ใส่น้อย
เออ
อัลลอฮ์ ของแชมมันนะเนี่ย
เสียมันเสียมันเสียมัน
เอออัลลอฮ์ปลาลำข้าวสุด
ถือรักเธอถือ
ปลาช่อนข้าวสุดเอาเอาเอาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์
ลิ้นก็ตัว
นัด นี่นี่ที่ลง
อ๋อมันคืนนั้นแค่ใหญ่เนาะ
อืม
ฟ้านะหลวง
อืม
<laughs>
เพราะ
เฮ้ย
เหรอ
นะว่าเขา
อืม
คืนนั้นใหญ่เนาะปลาถัง
ว่าหมูรินมาแต่ว่าลูกได้คลึกคลักมู ได้ก็ตูใครใครทำที่กินมึงแรงวะ
เริ่มเลยล่ะ
ฮะ ใครหนาวเนี่ยหมูรินมาอ้อมพัดกว่าเที่ยง
นี่เนาะไว้หนึ่งกันนะ
อืม
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่เนาะมันปลาเล็กนี่เนาะ
ลงเอาลงเอาลง เหนือน้ำไม่แน่ตรงนี้ หากินปลา หากินปลาหากินปลา
นู่นนู่นนู่น
กัน อ๋อลุงสามตัวสี่ตัว อืมใครอืมใครเข้านั่นเออ ละ ข้อหางลิง
ว่าเหลือนั่น
อาโลที่ได้เปียมเฮ้ย
ก็ดู
เปียม
งานคนนี้นะงานเลย
อืม
โอ้โหโอ้โห โอ้
โอ้ย
โอ้
อืม
เออ
มันไปบ่เฮียงนี่นะบ่ปั๊บนี่
อืม
เนียดออกมาให้ นี่ตึก ตึก เกียด
เที่ยวถึงมาเข้า
ข้าน่ะเนาะ
ลงยังยัง
ไม่เลย
ยังมันติดคอนะ
แวะเอา
จอมห้องมีนายในหนองนั่นว่าหืออยู่
อืม อืม
จอมห้องมีนายในหนองนั่นว่าหืออยู่
นั่นเนาะ
ตัดแล้วนู่นนั่นก็มีเนี่ย
อืม
อ้าน้ำไม่ไม่อยู่หรอก
นี่ก็
มันเป็นข้า อืมอืม อืม ตั้งแต่เปิดตั้งนิ้วเปิด
จึงคนเกียดพัน
โม่แล้วเขาเขาเขา
นี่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 เนี่ย
เจ้าก็ไปดี
ไว้
นะ
นี่
มาจะไหนวะ
อืม
อ่ะ กว่ากันไหนอ่ะ จบจังไรนะ นี่ฝังออกโค้งนี่ นี่อะไร เนี่ย อ่า อืม เขาจะไหนอ่ะกันไหนอ่ะ อืม
นี่ออกตัวมันจะ
มา เดินขึ้นของตรงเนาะ
เข้ามาแล้วนะ
นี่นะ ไอ้นี่มันไม่ได้ไปที่
อ่ะ หลังหลัง เสียบ เออที่นั่นน่ะ อ๋อ ผมลิ้น นี่นี่ข้างหลัง เนี่ย
อืมฟัง อยู่อะไรวะนั่นนะ ปลาน่ะเนี่ย
อืม อ้าวเป็นคน
เยี่ยมเยี่ยม
อืมอืมอืม เอาแต่ตั้งแต่มาสอดแค่ โอ้ โอ้สักเอามือมาเข้าเข้า